สวัสดีเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้นสามรัฐนะคะ ประจำวันที่สามมีนาเอ้ยแปดมีนาคมปีหกหกนะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับรัสเซียตัวเด่นก็คือสี่กับศูนย์ สี่กับหก สองกับศูนย์นะคะ สี่ศูนย์ สี่สอง สี่ หก สี่เจ็ด สี่เก้า หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกห้า หกเจ็ด ถ้าสองก็สองศูนย์ สองสี่ สองหก ศูนย์ก็ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หกนะคะ ง่ายๆสั้นๆนะ จับหันเอานะคะ สี่หกศูนย์ สองสี่ศูนย์ ศูนย์หกสอง แล้วจะหกสองศูนย์ก็ได้นะ สี่หกสองนะคะ จับหันเอาเนาะ ต่อไปอังกฤษ อังกฤษกับเยอรมันมาแนวทางเดียวกันเด้อวันนี้ สามกับหก แปดกับหนึ่ง เราจับหกกับแปดให้นะคะ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกแปด เนาะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด นะ จับคู่ก็สามหนึ่ง สามหก สามแปด นะคะ หกหนึ่ง หกสาม หกแปด นะ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดหก นะคะ เจ็ดแปดสาม แปดสามหนึ่ง เจ็ดแปดหนึ่ง สามหกศูนย์ เยอรมนี สามกับหก ห้ากับแปด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามห้า สามหก สามแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดห้า แปดหก สามหกหกสาม สามห้าห้าสาม แปดหกหกแปด ห้าแปดแปดห้า สองแปดหก แปดหกสาม สามห้าแปด สามหกห้า จับคู่ก็แปดสามสามแปด แปดหกหกแปด ห้าแปดแปดห้า เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อนี่ อังกฤษกับเยอรมันเด้อวันนี้ อังกฤษกับเยอรมัน รัสเซีย รัสเซียเนี่ยระวังเลขคู่เด้อ สี่หกศูนย์ สองสี่ศูนย์ สองหกศูนย์เนอะ ระวัง อันนี้ก็สองแปดหก หกสามแปด ศูนย์สามสอง สองหกศูนย์เนอะ ระวัง เยอรมนีกับ รัสเซียมันเลขคู่อาจจะเข้า อังกฤษมันจะมีขี้ สามหนึ่งห้า สามหนึ่งเจ็ด หนึ่งสามเก้าเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ